สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอยู่ไปรษณีย์แล้วนะผมมาส่งพระเครื่องอยู่3บ้านนะครับสำหรับท่านที่ปิดเข้ามาแล้วก็โอนยอดแล้วนะครับ มาดูว่ามีรายการไหนบ้างนะครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพนะครับเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครๆนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เฮงนะครับชั่วโมงนี้นะครับลูกค้าไล่เก็บเยอะนะครับ นี่ครับหลวงปู่เก่งมากนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับเกิดนะครับพระเครื่องสายนี้เกิดประสบการณ์หลากหลายวาระนะครับท่านผู้ชมหลากหลายเหตุการณ์นะครับ ก็ล่าสุดนี่ก็เป็น เคนนะครับหล่นทับรถไฟก็เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต หลายท่านนะและก็บาดเจ็บหลายท่านเลยนะครับ ก็ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสีย แล้วก็ขอให้ท่านที่บาดเจ็บนั้นนะครับกลับมาใช้ชีวิตปกติโดยเร็ววันนะครับหายวันหายคืนนะครับทางเพจก็จะมาเกี่ยวข้องกับพระเครื่องเนาะก็หนึ่งในนั้นก็มีพี่ชายที่ผมบอกครับพี่ชายคนหนึ่งนะครับที่โดยสารนะครับไปกับรถไฟนะท่านผู้ชมนะครับโดยสารไปกับรถไฟนะครับ ก็นะครับ รอดราวปาฏิหาริย์เพราะว่านะครับได้นะครับมีเหรียญหลวงปู่เฮงนะครับมีเหรียญหลวงปู่เฮง ติดตัวไปด้วยนะครับ1กล่องนะครับเป็นพระใหม่นะท่านผู้ชมนะก็แน่นอนละครับพระเครื่องสายนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่นะครับที่หลวงปู่นี่ได้ทำการปลุกเสกหรือว่าได้มีผู้จัดสร้างโดยศิษยานุศิษย์นี่นะครับ ที่มีเจตนาดีเจตนางดงามนะครับหลวงปู่ช่วยแน่นอนครับ จริงเท็จประการใดเราไปย้อนดูได้เลยนะครับเขาเรียกว่านะครับศรัทธามีบารมีเกิดนะครับ ก็เป็น ข่าวล่าสุดเลยก็มีการให้สัมภาษณ์ ออกคลิปเลยเนาะท่านผู้ชมก็ไปย้อนดูได้เลยนะครับก็2รายการนี้ครับ ก็ไปอยู่ที่สุรินทร์นะครับลูกค้าประจำผมปิดไปแล้วครับไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับรายการ2รายการนี้นะเอามาดูรายการต่อไปนะครับ นี่แหละครับ เวลา คือผมเล่นผ้านี่นะครับผมจะ เขาเรียกว่า จะละแคะระคายหรือจะพอจะทราบล่วงหน้าหรือว่าพอจะทราบเหตุการณ์ต่างๆของการเก็บพระเครื่องขออนุญาตขยายนะครับว่าสายไหนจะมาบ้างไม่มาบ้างสังเกตจากเวลาผมทำคลิปไปก็จะมี ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นเซียนพระไม่ว่าจะเป็นข้าราชการในสอบถามเข้ามานี่หลากหลายรุ่นหลากหลายแบบเนี่ยผมก็จะพอละแค่ระคายทราบแล้วนะครับว่ารุ่นไหนจะมาไม่มาหรือรุ่นไหนกำลังจะมานะครับ ก็อาจจะเป็นไกด์ไลน์สำหรับท่านที่ชื่นชอบวงการพระเครื่องหรือว่าท่านที่ชื่นชอบว่าอยากจะนะครับใช้พุทธคุณพระเครื่องสายไหนนะครับท่านก็กดติดตามผมเอาไว้นะครับ ผมเพจเล็กๆก็ทำงานคนเดียวนะครับก็ด้วยเจตนาดีของพระเครื่องแต่ละสายแหละครับท่านผู้ชมอ่ะขอบคุณมากท่านที่สนับสนุนผมในทุกช่องทางเนาะเรามาดูครับนี่ครับชั่วโมงนี้หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับต้นปี2569นะครับกระแสร้อนแรงเหลือเกินนะครับเขาว่ากันว่าถนนทุกสายนี่วิ่งไปที่ วัดดอยแม่ปังแล้วนะครับนี่เห็นไหมครับบางรุ่นไม่เคยจับไม่เคยที่จะนะครับเล่นหากันก็หันมาเล่นหากันแล้วนะครับอยู่ที่ว่าราคาต้องกะเกณฑ์นะเพราะว่าเวลาพระขึ้นเห็นพร้อมกันทั่วประเทศนะครับเอ้ารายการนี้เป็นเหรียญกลมเล็กนะครับไม่ใหญ่มากกระไหลทองรองนิกเกิลนี่นะครับปี 2520เขาเรียกว่าฉลองอายุครบ90 ปีมีเลข 90 ด้านบนนี่นะครับก็ไปอยู่ที่ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าใหม่ผมนะที่กรุงเทพมหานครนะครับรอรับเลยนะครับรอบนี้เป็นรอบส่งพิเศษนะครับโดยปกติแล้วนี่วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะไม่ได้ส่งพระเครื่องนะครับเพราะว่า ผมจะทำธุระหลากหลายอย่างนะครับ แล้วก็ไปรษณีย์นี่ก็จะอยู่ไกลพอสมควรจากที่อยู่ผมเนาะ นะครับถ้าเป็นวันธรรมดาก็จะพอส่งได้นะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเป็นรอบพิเศษผมส่งให้นะครับท่านผู้ชมอ่ะนะครับ รายการเมื่อกี้ไปอยู่ที่นะครับกรุงเทพมหานครส่วนรายการนี้นะครับท่านผู้ชมแน่นอนครับเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับเหมือนมีชีวิตเลยเหรียญนี้ผมชอบส่วนตัวเลยนะครับชอบมากเหรียญนี้แกบอกออกแบบแม่พิมพ์ได้สวยสดและงดงามและที่สำคัญนะครับเป็นเหรียญฉลองอายุ 94 ปีครับปีพ.ศ. 2524 ก็ถือว่าแท้ทันเหลือๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับถือว่าเป็นลักษณะกระไหลทองเดิมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็นะครับพุทธคุณไม่มีแพ้อยู่แล้วนะครับอนาคตสดใสราคาจับต้องได้นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ผมก็ให้ไปในตัวเลขที่นะครับเป็นไปได้นะครับเพราะว่าต้องกะเกณฑ์เนาะท่านผู้ชมเนาะพระเครื่องสายหลวงปู่แหวนสุจินโนนี่นะครับท่านผู้ชมก็นะครับ ผมเปิดราคาไปพี่เขาสวนมาคำหนึ่งจบเลยเพราะว่า พูดง่ายๆว่าพี่เขาเป็นลูกค้าประจำผมนะครับก็จะคุยง่ายหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะก็จะคุยง่ายหน่อยนึงก็ไปอยู่ที่อุดรธานีนะครับท่านนี้ก็โอนเข้ามาเรียบร้อยแล้ว น่าจะไปอยู่ที่อุดรธานีนะรายการนี้นะท่านผู้ชมส่วนรายการนี้ไปอยู่กรุงเทพมหานครนะครับเป็นเหรียญลักษณะไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใหญ่มากท่านดูนะครับสำหรับคนที่ชอบชุดเล็กครับไม่ผิดหวังนะครับท่านผู้ชมนะนี่2รายการนี้ครับ ส่วนรายการนี้ก็แน่นอนแหละครับ ที่ว่าเป็นลักษณะพระเกจิที่เกิด ปาฏิหาริย์นะครับเกิดปาฏิหาริย์นะครับด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับของผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องสายนี้นะครับ ก็เกิดปาฏิหาริย์ล่าสุดก็เป็นเรื่องที่ผมเอ่ยมาตั้งแต่ข้างต้นนะครับก็เป็นเคนนะครับหล่นทับรถไฟเนาะท่านผู้ชมนะก็พี่ชายท่านหนึ่งก็มีพระเหรียญนะครับ หลวงปู่เฮงอยู่1กล่องนะครับก็ ตอนให้สัมภาษณ์นักข่าวพี่เขาก็ได้เปิดนะครับกล่องนั้นออกมาดูนะครับท่านผู้ชมก็ด้านในก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เฮงนะครับไม่ว่ารุ่นไหนขลังทุกรุ่นแหละครับหลวงปู่นี่เมตตาลูกศิษย์ลูกหาที่เคารพศรัทธาอยู่แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคนะครับ สองรายการนี้สวยมากครับไปอยู่ที่นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับลูกค้าประจำผมเลยนะครับเป็นลักษณะ ตอก เฮงเฮงนะครับท่านผู้ชมนะครับ เหมือนมีชีวิตนะครับเหรียญลักษณะเหรียญเสมาคล้ายๆนั่งตั่งนะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะสามเฮงนะครับเฮงเฮงเฮงเงินมาไม่ขาดสายนะครับสภาพนี้ก็สวยงามมากนะครับนี่ครับเวลาจับพระก็ต้องจับประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะจะไม่โดนนะครับท่านผู้ชมก็ทำได้ที่สุดก็ประมาณนี้แหละนะครับการจับเหรียญก็จะได้ประมาณนี้รายการนี้ก็เป็นลักษณะมังกรคู่นะครับเห็นไหมครับ ด้านตรงกลางก็จะมีหลวงปู่เฮงนั่งเต็มองค์ลักษณะมังกรคู่ซ้ายขวานะครับด้านล่างก็จะเป็นลักษณะเห็นไหมครับหลวงปู่เฮงประภาโสนะครับก็ชัดเจนเหลือเกินเนาะด้านบนจะเป็นคำว่าเฮงรุ่งเรืองนะครับรายการนี้โอ้โหเลขกลับกันอีกต่างหากท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็ผมไม่ได้ดูตัวเลขด้วยนะครับตอนที่ว่าปล่อยเช่าบูชาไปผมเพิ่งมาเห็นนะครับ42แล้วก็24ไปกลับท่านผู้ชมโอ้โหด้านหลังเป็นคล้ายๆกับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคนะครับรายการนี้ก็ไปอยู่ที่นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับรอรับได้เลยพี่นะผมอยู่ไปรษณีย์แล้วผมจ่าหน้าซองเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมที่ปิดผ้าเข้ามาแล้วโอนยอดเรียบร้อยแล้วก็นอนรอรับของได้เลยนะครับเช่าผ้ากับผมได้ของ 100% ครับถ้าเป็นผ้าเหรียญที่เพจนี่น่าจะออกแบบรับประกันผ้าแท้ตลอดชีพทุกรายการนะครับ ถ้าเป็นผ้าเหรียญผมรับประกันให้ทุกรายการถ้าเป็นพระสมเด็จพระลึกลับเครื่องรางนี่ก็อาจจะเล่นแบบเล่นใช้ชอบรับผิดชอบตัวเองนะครับต่างคนต่างดูนะครับถ้าเป็นเหรียญผมก็พอจะดูได้แหละครับผมไม่อยากจะพูดอะไรมากมายนะท่านผู้ชมนะอย่างนี้ก็แท้ดูง่ายทั้งหมดแหละครับนี่โอเคนะครับส่ง3บ้านไปอยู่ที่นะครับกรุงเทพมหานครนะครับไปอยู่ที่นะครับ จังหวัดอุดรธานี นะครับไปอยู่ที่นะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ3บ้านรอรับเลยครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนคอมเมนต์อย่างสุภาพเวลาผมทำคลิปคลิปจะเด้งไปหาท่านก่อนใครนะครับ เนื้อหาของเรามีคุณภาพแน่นอนครับท่านจะได้รู้ก่อนว่าพระสายไหนนะครับลูกค้าไล่เก็บพระสายไหนกำลังมาแรงนะครับพระสายไหนที่เป็นกระแสนะครับผมจะพอจะรู้และแค่ละคายนะครับเอาว่าทันเวลาแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากขอให้ท่านและครอบครัวจงพบแต่ความสุขความเจริญเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สมปรารถนาธุรกิจรุ่งโรจน์รุ่งเรืองครับกราบขอบคุณครับสวัสดีครับ